สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมอาจารย์ฉัตรชัย ผาสุขธรรมในรายการแสงธรรมแห่งศรัทธา ท่านผู้ชมครับผมก็ยังอยู่ที่วัดบางแพรกบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีแน่นอนครับท่านผู้ชมครับนะฮะทุกวันนี้เราก็ยังอยู่ในข่าวเรียกได้ว่านะฮะเราก็ให้กำลังใจสำหรับทหารไทยที่นั้นเรียกว่าปกปักรักษาในความเป็นเอกราชของไทยได้เหมือนเดิมแต่ขณะเดียวกันนะครับนะฮะหลายๆส่วนก็ยังมีเรียกว่าความคับแค้นคับอกคับใจนะฮะที่เรียกว่าฝังแค้นแม้กระทั่งนะฮะศัตรูนะฮะ เห็นหน้าไม่ได้นะฮะไม่ว่าจะเป็นประชาชนนะฮะของทางฝั่งนั้นนะฮะไล่ตีนะไล่แทงกันโอ้มากมายจริงๆสำหรับในวันนี้นี่คือเรียกว่าแค้นนอกกติกาแล้วฮะท่านผู้ชมครับนะฮะวันนี้มานั่งสนทนาธรรมนะฮะกับทางพระอาจารย์ต้นครับนมัสการครับ
ครับเจริญพรโยมอาจารย์ใจแล้วก็เจริญพรท่านผู้ชม
แค้นนอกอกครับพระอาจารย์นะฮะ วันนี้เนี่ยโหนะเราก็เรียกว่าเป็นผู้ถูกกระทำนะฮะฮะพระอาจารย์มันแต่ว่ามันก็แหมเห็นข่าวแล้วมันก็สั่นสะเทือนใจเหมือนกันนะฮะ ครับอาจารย์
ก็เชื่อว่าทุกคนคงมีความรู้สึกไม่ต่างกัน
อ่าฮะ
แล้วก็รับรู้ข่าวสารพอๆกันนะแล้วก็อาจจะมีแนวคิดมีมุมมองความเห็น
อืม
อาจจะคล้ายๆกันนะอาจจะแตกต่างกันไม่ได้มากนัก แต่มองอยากชวนอย่างที่ได้กล่าวแหละว่าส่วนหนึ่งเราต้องกลับมายอมรับว่าสงครามให้ผลแบบนี้ นะ
อืม
เราก็ชวนว่า เราจะไม่ให้มันเกิดขึ้นเพื่อให้ใจเราเป็นแบบนี้ในอนาคตได้ไหม จริงๆสงครามมีมาตลอดโยมนะมีมาตลอด
ครับอาจารย์
มีมาจากการที่ อยู่สงบสุข พอใจแล้วคงไม่มีสงครามอะ
จริงพระอาจารย์
แต่ว่าต้องชวนกลับไปหาสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะโยมนะวันนี้เราอาจจะ มองให้ลึกลงไปมากกว่าหาบุคคลผิดหรือถูก
ครับ
ควรไม่ควรหมายว่า
อืม
อันนี้เราตอบง่ายครับไม่ต้องใช้ปัญญานักก็ ก็ตอบได้แต่ว่าถ้าเราจะมองให้เราก็ได้พัฒนาด้วยป้องกันในเหตุที่มันจะเกิดขึ้นข้างหน้าด้วย
อืม
เราอาจจะต้องเป็นจุดเริ่มโยมวันนี้เราอาจจะเปลี่ยนสงครามไม่ได้ เราอาจจะไม่ได้เป็นคนกำหนดว่าสงครามจะเกิดขึ้นอีกเลยนี่ฮะแต่จริงๆอาตมารู้สึกว่าถ้า ผลของการที่เรา ไม่เห็นดีเห็นงามด้วยคืออยากให้มันมีความสงบ มีสันติภาพเกิดขึ้น แต่มาว่าถ้าเปรียบเป็นเมล็ดพันธุ์ที่เราควรจะหว่านได้ก็คืออาจจะต้องมาหว่านให้มันเกิดขึ้นในใจเราก่อน
ครับอาจารย์
ทำใจเราให้เป็นสันติภาพแบบที่เราอยากให้ความถูกต้องมันเกิดขึ้นนะโยม
ครับอาจารย์
ทีนี้ก็จะมามองว่าถ้าว่าโดยสิ่งที่มันเกิดขึ้นเราก็คงจะร่วมรับรู้นะ
ฮะ
ว่าคนของเราทหารเราสูญเสีย ลองนึกไปถึงถ้าใจเนี้ยไปอยู่ในฝั่งนู้นน่ะ ฝ่ายนู้นเขาก็คงรู้สึกว่าญาติฉันก็เสียเหมือนกัน
ครับอาจารย์
ญาติเขาก็ไปรบเหมือนกัน
ครับ
อันนี้เป็นการอยู่ตรงกลางนะโยมนะเอาใจสองฝากมามา มาถือไว้ก็ได้
อ่าฮะ
แล้วก็มองในฐานะของ การได้เห็นคนของเขาไปรบแล้วก็ตาย
ครับอาจารย์
เราตายมากกว่านี้ไม่ไม่อาจจะไม่ได้ข้อสำคัญแต่ชวนว่ามีคนตายทั้งสองฝั่ง ถ้าเราจะรู้สึกว่าอยากให้เขามาสนใจแต่เราแล้วฝ่ายนู้นช่างมันเถอะแต่มาว่าใจแบบนี้ใจนี้ก็เอ็นเอียงอ่ะ
ครับอาจารย์
เราอยากให้ใจเป็นอย่างนั้นไหมนะซึ่งถ้าเรารักษาใจเราได้ก็คงจะดีกว่านั้นโยม
แต่ในวันนี้พระอาจารย์มันเหมือนกับแค้นเนี่ยคือค่อยก็เรียกว่าค่อยๆเก็บคะแนนแค้นนะครับพระอาจารย์นะฮะก็คือว่าเอาพอเราเลี้ยงดูปูเสื่อเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เขากลับนะฮะแล้วเขาก็ยังมาก็เรียกว่าเฟกนิวนะฮะโกหกพกลมค่อยๆเก็บคะแนนไปเรื่อยๆคนไทยอย่างนี้จริงๆฮะพระอาจารย์
เจริญพรนะ คือถ้ามี มี เลเวลให้เก็บความโกรธ
ครับ
โยมพึงเก็บเลเวลความ สงบในใจไปด้วย หมายความว่าเห็นข้อเสียของสงครามสิบข้อ
ฮะ
โยมต้องหาข้อดีในสงครามให้ได้สิบเอ็ดข้อ
อืม
ไม่ต้องลบก็ได้วันนี้ถ้าจะโกรธก็โกรธเลยโกรธก็ได้เห็นความไม่ถูกต้องไม่ดีก็ได้ แต่ใจก็ต้องหาสิ่งที่มันดีที่มันเกิดขึ้นด้วย กลับมารักษาใจเราให้เป็นมุทิตาต่อกันด้วย ยินดีไม่ได้แปลว่ายินดีในสงครามยินดีในการมีคนตายเยอะกว่าเราแต่ยินดีว่า โอ้เราได้เห็น คนที่ทำหน้าที่ทหารได้ทำหน้าที่ป้องกันประเทศชาติอย่างเต็มที่เลย เราได้เห็น ชาวบ้านเนาะช่วย ดูแลทหารซักผ้าซักผ่อนให้ทหารนี้นะเราเห็นคนในสังคมต่างส่งกำลังใจไปให้ผู้คนที่กำลังทำหน้าที่อยู่ เราร่วมกัน แสดงถึงความเป็นอะไรล่ะเป็นชาติของเรา เรามีน้ำใจต่อกันเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่ก็เกิดขึ้นในสงครามด้วยนะ
ครับอาจารย์
ใจที่เราก็รู้สึกส่งกำลังใจไปให้คนที่เคารพ
อ่า
นี่คือน้ำใจไมตรี ที่มันเกิดขึ้นในสงครามไม่ใช่มีแต่แง่ลบอ่ะ
ครับอาจารย์
วันนี้ถ้าจะรู้สึกว่าว่าลบมันมีแต่เรื่องแย่ๆมีแต่ มีแต่สิ่งไม่ดีมีแต่ไอ้ fake news มาปั่นป่วนเราอย่างนี้
ใช่
ก็ต้องชมฝ่ายเราที่เราก็อดทนนะ
จริง
เราก็ไม่ตอบโต้เขาเหมือนเหมือนโจรอ่ะ นั้นในขณะที่มีเรื่องไม่ดีมันมีเรื่องที่ดีด้วย ฉะนั้นถ้าโยมจะโกรธสิบข้อ วันนี้แนะนำให้โยมหาข้อดีให้ได้สิบเอ็ดข้อ ให้ได้มากกว่า
อ่า
อันนี้ก็จะเป็นอาจจะไม่ต้องหายเดี๋ยวพระจะมาบอกว่าโยมอย่าไปโกรธมันทำไม่ได้หรอกเพราะมันเห็นอยู่เป็นข่าวสารจริงๆอยู่
อ่า
ฉะนั้นก็พึงเพิ่มแล้วกันเพิ่มสิ่งที่เป็นสิ่งที่เราจะได้เห็นในสิ่งที่ดีงามด้วย
อืม
เราได้เห็นข่าวสารเราได้เห็นว่า เราได้เรียนรู้นะว่าความโกรธความแค้น มันเป็นผลเราเราจะไม่ทำสิ่งนั้นให้มันเกิดขึ้นเราได้บทเรียนจากสงครามอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีเป็นความยินดีที่เราพึงมีต่อต่อท่าทีนี่แหละ
ครับอาจารย์
ก็คือหาข้อดีในสงครามด้วยนะโยมนะ ถ้าเรารู้สึกว่าเขาก็ เขาก็หนึ่งมันหนึ่งชีวิตเหมือนเราเนี่ยอันนี้อาตมาว่าเราก็จะพาตัวเองไปในฐานะของผู้เรียนรู้จากเหตุการณ์ไปสู่คนที่เจริญขึ้น ในการที่เราเห็นหนึ่งชีวิตของศัตรูไม่ใช่ละแต่กลายเป็นเห็นหนึ่งชีวิตของเพื่อนมนุษย์
เออ
เราก็จะรู้สึกว่าเขาก็อยากได้รับการปฏิบัติ
อืม
แบบแบบที่เราอยากได้ แต่มาว่าเราสูญเสียครอบครัวคนของเราสูญเสีย แต่มาว่าครอบครัวเขาก็ร้องไห้เหมือนกันแหละ
ครับอาจารย์
นั้นความสูญเสีย เสียงคาบน้ำตาเนี่ยแต่มาว่าไม่ว่าฝั่งไหน มัน เสียงความเสียใจเสียงเหมือนกัน
ครับอาจารย์โหถ้าอย่างนี้ก็เรียกว่าการรักษาความเป็นมนุษย์ที่ยากเหมือนกันนะพระอาจารย์ในทุกวันนี้นะพระอาจารย์
ครับก็อันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องทำมาโยมไม่งั้น เราก็จะไม่ต่างกันกับเวลาที่ เราอาจจะเห็นเสือมันทะเลาะกันหรือว่าอาจจะเห็นสัตว์เดรัจฉานมันทะเลาะกันแต่ว่ามันต้องการแค่ แค่ป้องกันตัวเองต้องการพื้นที่อาณาจักรอะไรอย่างนี้นะแต่ถ้าเราทำได้แค่นั้นจะบอกว่าเราก็คงไม่ต่างจากมันนะ
อืม
งั้นเราก็ต้องพัฒนาให้มันเกิดขึ้นมันไม่ได้คือสัตว์อาจจะทะเลาะเป็นวิวัฒนาการมันต้องเหมือนกับต้องแย่งชิงกันนะเพื่อที่จะมีชีวิตต่อ
ครับ
แต่มนุษย์เนี่ยอาตมารู้สึกว่าไม่ต้องทำสงครามเราก็สามารถที่จะมีชีวิตต่อได้ด้วย แต่ก็ไม่ปฏิเสธสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนาะ
ครับ
เนี่ยกลับมาดูตามกำลังเราแหละว่าเราจะทำยังไงได้บ้าง
อืม
อาตมาว่าถ้าเราเป็นคนที่เป็นผู้นำสงครามเนี่ยเราสามารถ เรียนรู้วันนี้แล้วก็เลือกที่จะหยุดทำสงครามหรือมีสงครามต่อได้
อ่าฮะ
ซึ่งถ้าเราเริ่มที่จะมีต่อเราก็ต้องนึกถึงคนที่จะสูญเสียแบบเหตุการณ์เนี้ยอีก
อืม
นั้นแต่ถ้าเราเลือกที่จะสงบเราก็ต้องกลับมาเริ่มเริ่มตระหนักถึงเหตุการณ์นี้เหมือนกันว่ามันทำอะไรได้บ้างนะเราก็ต้อง เริ่มเพาะปลูกความสงบ เราอาจจะต้องเป็นจุดเริ่มนะโยมนะเมื่อเราหว่านเมล็ดพันธุ์ของสันติภาพในใจเราแล้ว เราก็จะสร้างมันให้เกิดขึ้นในครอบครัวก่อนเป็นพื้นที่ที่เรา control ได้
ครับอาจารย์
อาจจะ มีพื้นที่ได้คุยกันแบบมีน้ำใจไมตรี กว้างไปในสังคมก็จะเป็นการชวนกันได้เห็นสิ่งที่มันดีๆดีกว่าในสังคมไปชวนกันให้เกลียดอย่างเงี้ยอาตมาว่าก็ทำได้ แต่เอาเกลียดไว้ข้างล่างแล้วไหมแต่ว่าชวนกันได้เห็นว่า ชวนคุยถึงสิ่งที่เป็นกุศลเป็นทัศนคติที่เป็นบวกให้สังคมได้รับข่าวเยอะๆอย่างเช่นข่าวคณะสงฆ์มีข่าวไม่ดีเยอะ
อืม
ถ้าสังคมชวนคุยถึงครูบาอาจารย์ที่ท่านทำปฏิบัติดีเยอะกว่า อย่างเงี้ยอันนี้เป็นหน้าที่ต่อเราที่จะต้องทำให้สังคมเป็นอย่างนั้น
อื
ถ้าเรา
ม
เราก็ทำให้สิ่งที่ดีมันก็เกิดขึ้นด้วย
ครับอาจารย์
ทำให้มันเห็นว่าจริงๆมันมีทั้งสองด้านแหละ
อ่าฮะ
แต่ถ้าสรุปกลับไปว่าเราจะตอบแค่ว่าควรไม่ควร
อืมอืม
ดีไม่ดีใช่ไม่ใช่
อืมอืม ครับอาจารย์
มันตอบง่ายแต่เราก็ไม่ได้เรียนรู้แล้วเราก็จะเป็นใจที่ เครียดแค้นโยม ซึ่งความโกรธ มันจะไม่หายไม่ไม่หายจากการที่เราโกรธตอบ
ครับ
การที่เราโกรธตอบแล้วชนะก็ไม่ได้แปลว่าเป็นผู้ชนะที่แท้ด้วย
อืม
ต่อให้เราโกรธเขาก็จะโกรธเราต่อ แล้วเราก็จะโกรธเขาต่อเขาก็จะโกรธเราต่อ
จริงครับอาจารย์ อืม
เมื่อไหร่จะจบ
นี่ไงอ่าฮะ
ฉะนั้นถ้าอยากจะให้เห็นว่าจริงๆถ้าเป็นอย่างเงี้ย เราไม่สงบไงใจเราก็ไม่สงบเมื่อเมื่อเป็นอย่างเงี้ยความโกรธนี่ทำให้เราไม่สงบนะตอนนี้เรารู้ไหม
อืม
ฉะนั้น ถ้าอยากจะโกรธต่อหลังจากรายการวันนี้โยมไม่ต้องทำอะไรเลย
อ่าฮะ
ไปโกรธต่อไป ไปเกลียดเครียดแค้นไป ทำยังไงไปด่าทอไปได้หมดเลยต่อมาจะไม่ไม่ห้าม แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเราต้อง มีวิธีจัดการให้เราพัฒนาขึ้นรักษาใจเรานะกลับมาเป็นใจที่สงบปล่อยวางนะเข้าใจสถานการณ์นั้นเราต้องเริ่มไปพร้อมๆกัน
ครับอาจารย์ เพราะว่า หลายๆบ้านตอนนี้พอเปิดทีวีมาเนี่ยเขาเรียกได้ว่าเอาละ
ครับ
อ่าไม่มีคำสบถด่า
อืม
อ่าทางฝั่งนู้นนะฮะเขาเรียกได้ว่าโอ้โห มันค่อนข้างที่จะปะทุรุนแรง
ครับ
นับทุกวันทุกวันเลยนะครับอาจารย์
เจริญพรอันนี้ต้องฝากท่านผู้ชมแหละว่า อาจจะได้ชวนถ้ามีลูกหลาน มีเยาวชนก็อาจจะได้ชวนให้เขาคิด มีพื้นที่ให้คิดว่าเห็นเหตุการณ์นี้แล้วมีมุมมองยังไงบ้าง
อ่าฮะ
มีเห็นเหตุการณ์อย่างนี้แล้วได้เรียนรู้อะไรบ้าง เห็นสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่เป็นเขาเรียกอะไรเป็นคุณธรรมไหม มีคุณธรรมอะไรที่มันควรเกิดขึ้นในสงครามปลูกฝังให้ ลูกหลานเราได้เห็นได้มอง
ครับอาจารย์
อย่าแค่ชวนว่าเกลียดมันเลยมันมาทำประเทศเรา
อ่าฮะ
แต่ว่าไม่ได้เป็นการส่งต่อเมล็ดพันธุ์ที่ ที่ดีนักนะเป็นการส่งต่อความเข้าใจที่ไม่ถูกไปสู่ลูกหลานด้วย
ครับ ครับอาจารย์
คือต่อมารู้สึกว่าเราเรียกร้องอยากให้สนใจแต่เราอะ ถ้า ถ้าสิ่งที่ที่เขาเรียกร้องไม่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 เป็นไปตามใจเราอย่างเงี้ยโยมนะ จริงๆมันเกิดขึ้นอ่ะเราต้องรักษาใจแล้วก็ส่งต่อสิ่งที่เป็นรากของสงคราม
อืม
ได้เห็นได้ดูแลขอบคุณทหารนะขอบคุณชาวบ้านขอบคุณน้ำใจ
อืมเพราะอย่างน้อยครับ ในวันนี้จะเป็นเรื่องดีหรือไม่ดีก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยเราได้เห็นความรู้สึกในเรื่องของการฆ่ามนุษย์เผ่าพันธุ์มนุษย์ ก็คราวนี้แหละฮะ
นั่นแหละเจริญพรอันนี้ยังเป็นภาพชัดไงแต่มาว่าที่มันน่ากลัวกว่านั้น ที่เราอาจจะไม่ได้เห็น
อ่า
คือความโกรธที่มัน ความโกรธนี้เท่ากับสงครามนะโยมนะ
ครับอาจารย์
อย่างนี้นะ วันนี้สงครามนี้เราอาจจะเห็น
อ่า
แต่สงครามที่ไม่เห็นคือเวลาที่เราอยู่กับคนที่เรารัก อยู่กับคนในบ้าน
อ่า
อยู่กับเพื่อนร่วมงาน อยู่กับคนที่เราใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนี่แหละแล้วเราก็ไม่ได้เห็นความไม่พอใจของเราเนี่ย ทำร้ายคนอื่น จริงๆไม่ต่างกันกับฝ่ายทหารข้าศึกหรอก
อืม
ฉะนั้นแล้วเราก็ไม่ค่อยรู้ด้วยเพราะว่าเราก็จะรู้สึกว่าฉันเป็นแบบนี้
ครับอาจารย์
นั้นบางทีอาจจะต้องกลับมาดูหลายๆเรื่อง
อ่า
สิ่งหนึ่งที่อาตมาก็ยังย้ำอยู่เหมือนเดิมว่าแนวทางของถ้าเป็น หลักการดำเนินชีวิตของพุทธศาสนา พุทธศาสนาไม่ได้ให้มองแค่สงคราม แต่ต้องมองไปถึงเหตุที่มันทำให้เกิดสงครามด้วย
ครับอาจารย์
มันต่อให้เป็น ที่คนก็ไม่ใช่แค่คน เพราะถ้าคนเฉยๆเนี่ยสงครามก็ไม่เกิด
อืม
แต่คนต้องโกรธด้วยนะสงครามมันถึงจะเกิด
ครับ อืม
คนต้องรู้สึกว่าเห็นแก่ตัวอยากได้อำนาจด้วยนะ
ครับอาจารย์
สงครามจะเกิดแต่ถ้าคนปกติสงครามไม่เกิด
อืม
ถ้าคนเป็นปกติเราก็ไม่ไม่ทะเลาะกัน นะตอนนี้ที่มันเกิดขึ้นคือคนที่ไม่ปกติ คือคนที่โกรธด้วยมีความโกรธด้วย คนที่มันโลภด้วย
ครับ
นะ อันถ้าเราจะเครียดแค้นก่นด่าพวกนั้นหรือสิ่งสิ่งนี้ เราก็ต้องไม่มีสิ่งนั้นในใจเราด้วย
อืม
ถ้างั้นเราอาจจะไปว่าใครไม่ได้ถ้าเรายังโกรธเหมือนกัน
ครับ
ถ้าเรายังเห็นแก่ตัวเหมือนกันเราก็ไปไปว่า ผู้นำ คนอื่นไม่ได้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ต้องชวนต้องชวนตระหนักแล้วมันก็อยู่ใกล้
อ่าฮะ
ใจเราด้วยใกล้ใจญาติโยมด้วยอย่างเมื่อเช้าถ้าใคร หงุดหงิดหัวเสีย นะก็ชวนว่า วันนี้อาจจะเป็นการชวนให้โยมผู้ชมได้เห็นว่าเราต้องระวัง คือเราสามารถตัดสินได้แหละคนข้างนอกทหารสองฝ่ายรบกันเราสามารถตัดสินได้เลยไอ้ฝ่ายนี้มันผิดฝ่ายนี้มันถูกแต่ในใจเราที่มันเป็นเหตุของสงครามเราไม่ค่อยมอง
ครับอืม
เราก็เป็นตัวร้ายเลยละว่า แล้วเราทำขึ้นมาบางทีเราอาจจะมีข้ออ้างดูแลให้ให้ความชอบธรรมกับใจเราด้วยนะ ในทั้งที่มันอาจจะผิดก็ได้ อันนี้ก็ฝากนะโยมนะ เราอาจจะต้องชวน มองในฐานะที่ใจเราก็เป็นสุขด้วย
ครับอาจารย์
การโกรธความเกลียดแค้น ไม่ได้ทำให้ใจสงบแล้วก็ไม่ได้ทำให้เหตุการณ์นั้นมันหายไป นั่นก็ต้องกลับมาพึงเรียนรู้แหละโยมนะชวนเรียนรู้กับสถานการณ์นี้ ตามความเป็นจริงแหละไม่ต้องรู้สึกว่า พุทธศาสนาไม่ได้สอนให้แค่ เอ่อเห็นภัยของสงครามนะโยมนะ แต่พุทธศาสนานี่สอนถึง สิ่งที่มันเป็นความสงบ สิ่งที่ ไม่ได้เห็นด้วยกับสงครามแต่เราสามารถอยู่กับสงครามด้วยใจที่สงบได้ อันนี้เป็นเป็นวิธีการของพุทธศาสนาที่ไม่ได้ปฏิเสธ ไม่ได้ปฏิเสธความทุกข์ไม่ได้ให้ละเลยต่อคนที่ตายแล้วหรือว่า ไม่ได้ละเลยต่อเพื่อนมนุษย์ที่เราเรียกร้องความถูกต้องในเวทีศาลโลกอะไรก็ตามก็ว่าไปตามกฎกติการะเบียบที่อยู่ร่วมกัน
ครับอาจารย์
แต่ใจเราต้องกลับมาดูแล
อืม
ใจเราต้องดี
อย่าให้แค้นจนเกินไป เกินความเป็นมนุษย์เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยอย่างที่เห็นกันนะครับอาจารย์นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับนะฮะทางฝั่งนู้นนะฝั่งศัตรูเนี่ยก็เรียกได้ว่ามาถล่มกับเรื่องของโรงพยาบาลซึ่งถือว่าโรงพยาบาลเนี่ยนะฮะถือว่าต้องเป็นอะไรที่ควรละเว้นนะฮะเหมือนเช่นของพระอาจารย์ที่กำลังเห็นความสำคัญของโรงพยาบาลนะฮะซึ่งมันมีผู้ป่วยซึ่ง ทางท่านเองเนี่ยก็เข้าไปสนทนาธรรมให้กำลังใจกับผู้ป่วยเช่นเดียวกันใช่ไหมพระอาจารย์ครับ
พรก็ธรรมาว่าโรงพยาบาลเนี่ยเป็นที่ที่ปลอดที่ที่เป็นที่พึ่งที่ที่ปลอดภัยสำหรับ ชีวิตที่มันจะไม่มั่นคง
ครับ
เราก็อาตมารู้สึกเห็นแหละแล้วก็เห็นข่าวแหละว่าเขาก็ทำตั้งแต่ข่าวตั้งแต่ทำร้ายโรงพยาบาลนะ
ครับ
ก็เรียนรู้ผ่านการที่ทำความเข้าใจนั่นแหละ ไม่ได้รู้สึกแค่ต้องการแค่ถูกหรือผิดแต่โยมอาตมาก็มองแบบนี้มาตั้งแต่ต้น ไม่ได้รู้สึกว่าแค่ผิดหรือถูก รู้ว่าผิดแต่ว่านอกนอกเหนือจากนั้นมันก็จะมีสิ่งที่ควรเรียนรู้ด้วย
อ่าฮะ
ครับ นั่นก็ในฐานะที่มารู้สึกว่าอยากชวนเราก็ได้กลับมาดูแลกลับมาดูแลจิตใจเราซึ่งก็เป็นงานที่อาตมาไปทำแหละ ไปดูแลจิตใจผู้คนที่กำลังทุกข์
อ่าฮะ
นะครับทุกข์ที่ป่วยอยู่บนเตียง อาตมาว่าก็ไม่ได้หนีกันกับ กับทุกข์จากสงครามแหละ คือวันนี้ก็อาจจะโกรธ โกรธโรคที่เป็นโกรธว่าทำไมต้องมาเป็นกับตัวเราด้วยนะ
ครับ
โกรธที่อาจจะ วันนี้มันอาจจะรักษาไม่หายแล้วอะไรเงี้ยหรือว่าวันนี้ก็ยังอยากให้ แหมกลับมาสุขภาพดีหน่อยเหมือนเดิมไม่ได้เหรอวันนี้มันไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยนะจริงๆอาตมาว่าพุทธศาสนากำลังชี้อย่างนี้ครับว่า คือด้วยด้วยรากตัวเหตุของทุกข์จริงๆหรือว่าเหตุของปัญหาเหตุของสงครามเหตุของอะไรก็ตามเนี่ยมันมาจากมันมาจากใจที่มันมีความอยากได้อยากให้เกิดขึ้นอยากให้มีมากกว่าเดิมเงี้ยด้วยนะโยมนะนั่นก็ อันนี้ก็ไปดูแลญาติโยมที่เขาเจ็บป่วยในโรงพยาบาลผ่านการสะท้อนให้เห็นว่าเขาก็อยาก อยากได้อะอยากได้มากกว่าที่เป็นอยู่ตอนนี้เหมือนกันวันนี้ป่วยก็อยากได้สุขภาพแข็งแรง
ครับพระอาจารย์
เราก็ทำงานไปงั้นพุทธศาสนาก็เลยชวนว่ากำลังชวนไปเห็นเห็นความจริงแล้วกันนะโยมนะความจริงมันเกิดอะไรขึ้นแล้วเราจะเรียนรู้ยังไงอันนี้เป็นหลักแล้วก็เป็นวิธีการที่อยากเชิญชวนท่านผู้ชมอาจจะได้ค่อยๆฝึกค่อยๆเดินทางไปด้วยกันนะ
อืม
เมื่อใจมันสงบแล้วอาตมารู้สึกว่าเป็นเป้าหมาย
ครับอาจารย์
วันนี้เราจะกลับไปมองข่าวนั้นด้วยใจเราที่สงบ แต่ก็เรียนรู้ด้วยนะแล้วก็ คือเข้าใจความเป็น เพื่อนมนุษย์ด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืมครับอาจารย์ฮะวันนี้กราบนมัสการแล้วครับอาจารย์ครับท่าน ท่านผู้ชมครับนะฮะอย่างที่ผมเกริ่นนะฮะตั้งแต่เทปที่ผ่านมานะครับว่าอย่างน้อยความเป็นมนุษย์เราต้องรักษาไว้นะฮะอย่างที่พระอาจารย์ต้นได้เทศนาธรรมนะฮะ เราต้องรักษาใจโดยการที่จะเห็นทั้งสองมุมนะฮะไม่ว่าจะเป็นภาพของสงครามสงครามมันมีดีและไม่ดีเพราะฉะนั้นสิ่งอย่างน้อยนะฮะเอาสิ่งที่ไม่ดีนั้นกลับมาเป็นบทเรียนของท่านผู้ชมนะครับวันนี้รายการแสงธรรมแห่งศรัทธาหมดเวลาแล้วครับสวัสดีครับ